ตลาดเหี่ยว เทื่อที่สอง
หน้าหนาวธรรมดาละ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ เมื่อกี้แม่ซิมหยังไป
ปลากรอบ
ปลากรอบ พ่อ
ปลากรอบเป็นแผ่นยาว
โอ้ เออ นั่นล่ะ เขามัก พ่อเอาไปแล้วบ่นี่
ๆ ก็เอาหนึ่งเอาไป
พ่อเอาตัวนั้นละไป <laughs> อีพ่อเอาไปแล้ว
เอาเป็นกรอบเป็นแผ่นนิดหน่อย
เออ เป็นแผ่นสีส้มๆ ไหมเห็นบ่
แม่กินไปแล้ว
โอ้บอกอุ้ย
พร้อมจะกินได้เหมือนกัน
โอ้ แสบบ่ขอว่ามันแสบดีเลย ไข่ดาวพี่น้องไข่ดาว กรอบๆ อร่อยค่ะ พอเพิ่นเอาปลาเส้นไป เอ้ยวันปลาเป็นโต ปลาหวานปลาหวานไป <laughs> กินเล่น เพลินมาก นี่กะเพรา3กล่อง อันนี้กะเพราเนื้อ2กล่องเป็นกะเพราหมูสับ
50 บาทค่ะ
50 บาท
เนื้อเน้นๆค่ะผักไม่เยอะค่ะ
พิเศษ <laughs> เลิศค่ะ ส่งถึงที่
นี่กะเพราหมู
อันนี้กะเพราหมูสับจ้า อันนี้พิเศษ ไข่ดาว
กินอิ่มสองคนหมดแล้วค่ะ
<laughs> ซื้อกล่องเดียวกินได้2คนค่ะ <laughs>
ก็ยังนี่เหล้าเขาค่ะ
เออ
เขาเต็มเหล้าอ่ะ
ข้าวเต็มของเราค่ะ ข้าวตัวเองค่ะ อ่ะเปิดแม่ รีวิวไปอย่างละกล่องค่ะ อันนี้เม็ดมะม่วง กรุบกรุบ
เดี๋ยวพาขึ้นมา
แกะได้อยู่ อันนี้เป็นปลาเส้น
ไม่
แม่บอกว่ากล่องเดี๋ยวเก็บไว้ นี่ปลา
ปลาหวาน
เออปลาหวาน พอเอาปลาแบบเป็นโตไป
เอานี่แหละ อันเดียวกัน
เหลืออะไร ลูกค้าแชทมา
เนื้อคู่
อ๋อ ทุกเช้า
ปลาซาซิ
อันนี้ด้วย กรุบกรุบ อันนี้เขาเขินปลาอย่างไรแม่ อันนี้ปลางา
ปลา
ปลาโรยงานะ ก็เลยเออปลางา เป็นไดกรอบกรุบกรุบ
กรอบ
อร่อยมาก ขอบคุณนะจ๊ะ จากพี่เกมบอยปากช่อง
ไม่รู้ว่า
อันนี้นะ
ไม่รู้
อันนั้นเป็นปลาหมึก แคบหมึกเพื่อนกรอบๆ
กินรส
หมกปรุงรสเออแมน ใส่กล่องสิมันก็กินง่ายเนาะกินบ่เบิดก็ปิดกล่องฝากล่องไว้ล่ะ
ห่วย
<laughs> แกะยากให้ เขาซีลอย่างดี นี่ เป็นไง แซ่บ เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นเส้นอันนั้นที่พ่อเอาไปมันเป็นตัว อันนั้นอย่างนั้นแม่ แบบมีถั่ว
ให้ซื้อบ่ซื้อเด้อ
<laughs>
ดีแท้
ของฟรี
ให้ซื้อแท้เอามาเสียบแดก
มันของพี่
เรื่องเรียบเลย เขาแล้ว
นี่แกไปดูฟัง
เอารีวิวรีวิว
เนี่ย
มันเข้ามารีวิวอ่ะ
<laughs> เออ
เขารีวิว
อันนี้แบบ รสชาติมันมีอะไรบ้างเค็มนิดนิดหวานหน่อยๆกรอบหอม
กินแล้วข้าวต้มใช่ไหม
ตะกี้เขาใส่ตำปลา
ไม่โรยตำของ โรยตำส้มตำ
ยายน้อยสมัยก่อนเขาใส่ตำปลาแต่ต้นทุนมันสูง เว้นไว้ก่อน <laughs> เหลืออะไรเหลือกล่องสุดท้ายน่ะ คล้ายๆกันแต่ว่าตอนนี้มันมี
ทรงเครื่อง
ทรงเครื่อง อันนั้นหมดไปแล้วนะคะ อันสีส้มๆนะ ปลากรอบปลากรอบแบบกรอบแผ่น นี่อันนี้แบบมีถั่วมีอะไรด้วยรสชาติคล้ายกันปะคือกันเบิด แต่ว่าตอนนี้จะเป็นทรงเครื่องเนาะ กรุบๆเดี๋ยวไปกินก็ตำปลาเนาะ กินกับข้าวต้มคือว่าแหละ
ยำ
ยำแมนอยู่ยำใส่บักม่วง
เกี่ยวม่วงมากเดี๋ยว
ลูกค้าไปแล้ว เรียน แมนอยู่แม่ ใส่ถั่วใส่อันปลากรอบถูกต้องเลย อร่อย อันนี้ก็อร่อยค่ะอันนี้อันนั้นนะเนี่ยปลาอินทรี ถือกล้องให้หน่อยเดี๋ยวจะโชว์ลายเสื้อเขาบอกว่าเสื้อสวยสีส้ม เดี๋ยวไม่พี่น้อง ห้ามวอลไล่นี่ พิกัดเสื้อถ้าใครอยากรู้ก็ทักเฟซมาได้เดี๋ยวพิงส่งลิงก์ให้ แต่ครั้นี้ข้างหน้ามันจะเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าสีเหลืองอะสวยเห็นหมดแล้วไหม
เห็นแล้วเนาะ
เห็นไหม นี่ ลายมีหลายไซส์อันนี้ไซส์น่าจะอก60ประมาณนี้ สวยมาก อันนี้จดว่าลูกค้ากินแล้ววิ่งเลยเมื่อกี้ <laughs> อันนี้ออเดอร์ เฟซมา
ขาประจำ กินแล้วจ่ายทีเดียว
จ่ายเป็นรอบเดือนพี่น้อง <laughs> ผิงชอบ <laughs> เออชอบทุกอย่างนะชอบอยู่แต่ว่าที่ว่าถ้าจัดลำดับนะผิงจะชอบไอปลาแผ่นสีส้ม แล้วก็ปลาอินทรี แล้วก็เม็ด มะม่วง
เอาอย่างนี้ไม่เป็นน้ำบ่ต้องเอามา
เออ โอเค นี่ผิงมักตัวนี้ กรอบ อร่อย กินไปกินมากกับสิบเบิร์ด <laughs> ครับขอบคุณนะคะ อืม อร่อย คุณยายอยู่ข้างล่าง สับมะละกออยู่ เคี้ยวหมากอยู่กินยังไม่ได้ แล้วไม่ค่อยกินหรอกพี่น้องน้ำมันแข็งแข็ง ให้เอาซิมดู อร่อย แกงหอยพี่น้องแกงหอยจูบ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ แต่ว่าแกงแต่เมื่อคืน ใครก็สิได้กินนี่เลยพี่น้องช่วงบ่าย อันนี้ของคุณยายเดี๋ยวจะเอาให้คุณยายนะจ๊ะ หาติ๊บเขากันได้ป่ะเนี่ย เก็บไว้เบิดไปเลย <laughs> เก็บกล่องไว้ แม่บอกว่าเอาไปไว้ไกลๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมด ต้องเอาไปไว้ไกลๆมันจะหมดไวนะจ๊ะ อ่อมหอย ถือไปแล้วคุณ <laughs> มึงเอาตัวไหนไปนะ แซ่บป่ะ ปลาหวานปลาหวาน
แซ่บอยู่
<laughs> พ่อได้ยำ อันนี้ก็เขาลูก อันนี้ก็เขาลูกอันนี้ก็เขาพ่อ <laughs> มา อ่อมหอยใส่ผัก ก็ข้าวเหนียว ทำยังไงคือเขา นี่สุดร้อน มังหุง แผนกตำมังหุงแผนกอันย่ำมังหุง ณเดชน์ก็จะไปนานะคะ ก็จะเอาข้าวไปส่งด้วยเพราะว่า ข้าเจ้าสั่งอยู่นา สูสีมากวนแต่สดๆพี่น้องเอ้ย อันนี้เลือด หมูหมักเนื้อสดก็ว่ากันไป แต่ว่าเนื้อตุ๋นยังตุ๋นอยู่ยังไม่สุก ในน้ำซุป ซุปเนื้อซุปหมู กระเทียมเจียว เจียวโดยณเดชน์ เป็นเจียวงามงามพี่น้องมาเนี่ย มีเทคนิคในการเจียวเริ่มขอไปเจียวมือน่ะนุ้ยเจียวบ่เป็นน้ำดอก สีเหลืองแล้วก็หอมหอมมากไม่ขมนะคะ ตรงนี้แบบพักให้มันเย็นตรงโอ้ย หลายสเต็ปต้องใจเย็นพร้อม เข่าเด้อเดี๋ยวเพิ่งเริ่มเด้อ แมวซ่อนให้เราบ่นี่ เอาให้เรามั้งนะ150 บาท เดี๋ยวพามาดูผักนะคะ ผักสดๆหยิบได้ไม่อั้น แต่ตะมัก กะหล่ำก็งามงามพี่น้อง นะ โหระพอกระผ้าสวยงาม มักตัวใดหยิบเลยนะคะ แซ่บ